สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน ตอนนี้ช่องเราก็มี Discord เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เป็น Discord เวอร์ชัน Prototype Max โอเค งั้นก็ โอเค ตอนนี้เราเป็นฝรั่งเศส โอ้ มัวมาก เอาไงดี โอ้ มันมาทุกอย่าง โอ้ แก๊สพิษ ลืม เรียกลูกซองไม่เก่งนะบอกเลย เรียกว่าไม่เป็นเลยดีกว่า ไม่ใช่ไม่เก่ง
Dude, stop. Let me go.
โอ้
We have taken objective Duff.
Oh shit.
Here we go again.
โอ้ โอ้
Oh, hi, Mark.
ว่าทำอะไรตรงนั้นวันนั้นน่ะ ผมรักเกมนี้จริงๆ Love it love it love it ปรับกราฟิกแล้วก็บั๊กดีใจจัง Yeah โอ้ Yeah ไม่น่าเชื่อ จริงเขาได้ด้วย โอ้โอ้เย็น เป็นเจี๊ยบ What คนบินได้ รู้แล้วตัวเองยิงไม่โดนแต่คนบินได้นะมันอะไรอ่ะ โอ้คุณมาดูช่องนี้คุณก็จะได้แต่กับเอ่อคนที่เล่น Battlefield หนึ่งไม่เก่งอย่างเดียวนั่นแหละ เออ
You've got mail.
โอ้โอเค บุกทะลวง sniper แคมป์กันดีนัก โอ้เดี๋ยวผมจะร้องเพลงเพียๆให้ฟังทุกคน พร้อมนะครับ โอ้ the high the <laughs> โอ้โอ้ my god โอ้ my god Make a jazz ว้าว ว้าว โอ้ นาปาล์มเหรอ โอ้ อะไรนะโอ้ได้คิวด้วยโอ้ ว้าวอ๋ออะ